สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบูมครับ
ป๊อปค่ะ
ครับวันนี้เราจะมารีวิว DVD box set จาก The Gifted กันนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนเนาะ
คลิปนี้เราจะมาเอาใจแฟนซีรีส์ The Gifted นะคะ ทั้งซีซั่น1และก็ซีซั่น2ค่ะ โดยส่วนตัวป๊อปเนี่ย ติดตามตั้งแต่ซีซั่น1แล้วแบบรู้สึกว่ามันมีข้อคิดหลายอย่างสอดแทรกนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ
โอ้กล่องสวยนะครับ มันใช้วิธีเปิดยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เปิดเป็นแม่เหล็กนะครับ เปิดเป็นแม่เหล็กติดนี่ติด โอเค ข้างในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เรามาดูอันแรกเลยนะครับ อันแรกจะเป็นอะไรป๊อป
จะเป็น photobook นะคะ เป็นรูปภาพนักแสดงค่ะ ภาพสีสวยมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ คล้ายๆแบบ
ภาพสวยเป็นภาพจากในหนังนะครับ ในซีรีส์ของ The Gifted นะครับ เป็นภาพ
อันนี้ใครคะพี่บูม
อันนี้คือแปงครับ ไฟของเรา
นี้จะเป็น
รวมนะครับ
เพื่อนๆ
เพื่อน
อันนี้ของซีซั่น1ใช่ไหมเพราะว่ามี
ๆใช่ครับ มีอันนี้ด้วยเพื่อนของแปง แล้วเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าเนาะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะ ต่อไปมี2อันคนละอันไหมนี่
อ่ะเดี๋ยวหนูเอาอันนี้
เลือกเลย โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เปิดอันนี้เนาะ นี่ คนละหนึ่งอันก่อน ของป๊อปได้เป็นอะไร
มีขวัญใจหนูด้วยพี่
ไข่โอหมอ
ใช่ หนูชอบมากเรื่องนี้
มีใครบ้างให้ผู้ชมดูหน่อย
อันนี้คือมะปรางใช่ไหม
อันนี้น้ำตาล
น้ำตา
น้ำตาล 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 แล้วก็ใครอีกไปอย่างเร็วๆเลย แล้วก็อันนี้คือแคร์
แคลร์ สาวแซ่บที่สุดในเรื่องนะคะ นี่คือเจ้าพ่อ
อ๋อ ปุนนะครับ
ใช่ คนนี้แฟนของแคลร์นั่นเอง
โอเค แล้วต่อไป
มน
มนพระเจ้ามน
สาวน้อยที่มีพลังเยอะที่สุด
ใช
ถึงจะเป็นผู้ห่ญิง
เป็นนักกีฬาที่สามารถเล่นได้ทุกชนิด
นี้ ผู้ที่ไม่เคยนอนนั่นเอง
กรนอนบ้างนะกร แต่ว่าตอนของซีซั่น2 เขาได้นอนแล้ว
ซีซั่น 2
ดีใจด้วยกับกรนะครับ
นี่เจ้าพ่อไอที
เวฟ
เจ้าพ่อไอที
เวฟนะครับ
ซีซั่น1เหมือนจะแบบไม่ค่อยถูกกับแปงเท่าไหร่
แต่ซีซั่น2นี่คือ
แบบรั่วมาก
ซีซั่น2นี่คือเริ่มสนิทกับเพื่อนแล้วใช่ไหม
นี่แปงค่ะ พระเอกของเรา
นี่รูปแรกอันนี้ก็แปลงนะครับ จบหรือยัง มีไหม
หมดแล้ว
โอเค รูปแรกอันนี้เป็นแปลงนะครับ เป็น ปุนนะครับ เป็นเวฟ เป็นโอม แคลร์ ไปอย่างเร็วนะครับ อันนี้เป็นกร อันนี้พัชมนหรือมนนะครับ อันนี้คู่แฝดนะครับ แจ็คกับโจ แล้วก็อันนี้เป็น ไทม์ซีซั่น2แล้วนะครับ แล้วอันนี้คือเติร์ด แล้วคนสุดท้ายเกรซนะครับ เรามาดูต่อมานะครับว่ามีอะไรอีก
มีอะไรอีก
แบ่งเป็น2เหมือนกัน ป๊อปจานไหน
ป๊อปเอา ซีซั่น1ละกัน
โอเค ป๊อปเปิดซีซั่น1ให้ดูนะครับว่ามีอะไรกินออกเลย เดี๋ยวอันนี้ผมจะเปิดซีซั่นหมดแล้วนะครับ หมดหรือยัง หมดแล้วสิ
อันนี้ คืออะไรนะเรามาดูกันดีกว่าแต่ เป็นแผ่น DVD สำหรับใครที่แบบ ชื่นชอบนะคะแล้วก็อยากที่แบบว่าอยากดูซ้ำ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เคยได้ดูนะคะแล้วก็จะมีเป็น DVD สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะคะอันนี้จะเป็นซีซั่น1ค่ะ เป็นซีซั่นที่ทำให้เราได้รู้จัก The Gifted และก็ชื่นชอบจนมาถึงปัจจุบันนี้
มีทั้งหมดกี่แผ่นครับป๊อป ชูขึ้นสูงๆหน่อย
7แผ่นค่ะอันนี้ข้างหลังอีกอันนึง
นี่ อันนี้ก็เป็นของซีซั่น2นะครับ ซีซั่น2ก็มี7แผ่นเหมือนกันนะครับ อันนี้6ใช่ไหม แล้วก็อันนี้1เป็น7นะครับ เป็นของซีซั่น2ภาคล่าสุดแล้วกันครับ เพราะว่าอยากให้ทาง ผู้ กำกับนะครับทำ ซีซั่น3เรายังไม่พูดว่าตอนจบเพราะเราอยากให้มีต่อนะครับ
มันดูเหมือนมันค้างคานะเพราะว่า
ใช่เราอยากให้มีต่อมันสนุกเราชอบมันเราชอบมากๆ เราก็เลยซื้อมาแล้วก็เอามารีวิวในวันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ